ในวันที่ฝนตก ฝนตกหนักทุกวัน ฉันคิดถึงเธอมากเหลือเกิน จะทำอะไรก็คิดถึงเธอ มาทำอะไรก็เห็นแต่เธอ มันมีความสุข มันได้ความสุข มันมีความรัก มันคือความสุขก็คือเธอ ฉันนั้นยิ้มได้ เพราะมีเธอเป็นดังเส้นชัย อะไรที่ทำให้เราเศร้า อะไรที่ทำให้เราหม่น เราก็ข้ามมันไปได้ เพราะหัวใจเรามีความสุข กำลังใจดีๆ ก็มีอยู่นั่นคือเธอ เธอมาเติมพลัง เธอมาเติมแสงทาง ให้เราได้เดินก้าวไป ชีวิตก็มีความหมาย เริงร่าและสดใส อยู่ได้ทุกวัน คนเราก็มีสิ่งดีในตัวเอง คนเราก็มีสิ่งดีไม่ต้องเทียบกับใคร เราจงเป็นตัวเอง สร้างสรรค์แต่สิ่งดี ชีวิตไม่เอาเปรียบใคร เดินได้ด้วยมือของเราเอง มือก็ทำงาน เท้าสองเท้าก็เดิน ชีวิตก็แสนดี มีกินมีใช้ ไม่เห็นต้องไปเป็นหนี้กับใคร เราพอใจในสิ่งที่เรามี มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น มีเท่าไรก็ใช้อย่างอดออม ก็เก็บบางส่วนและใช้บางส่วน เงินเที่ยวก็ออมไว้ ชีวิตก็สบาย เขาเรียกคนไม่ประมาท ชีวิตต้องไม่ประมาท เราวางแผนเป็น เราจะก้าวตามแผน ทางที่เดิน ทุกคนมีสมอง คิดแล้วก็คล้องจองเพื่อเดินต่อไป ไม่ต้องไปเหมือนใคร ใครไม่ยอมรับ ก็ช่างของเขา ชีวิตเป็นของเรา ก็ใช้ซะให้คุ้ม เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะตื่นขึ้นมา เหลือเวลาให้สู้กันอีกกี่วัน ฉะนั้นมีเวลาเท่ากันทุกทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เป็นของเรา จงใช้ให้คุ้มค่ากับการเดินทาง จงใช้ให้คุ้มค่ากับคนที่เรารัก จงไปให้คุ้มค่ากับคนที่เราคิดถึง ชีวิตก็มีความสุข ไม่ต้องท้อและสู้ไป